นี้ต้มยำเห็ดแคโยฮันค่ะ ใส่สกวตลงไปด้วย สกวตลวกใหญ่ ลูกใหญ่ ต้มยำบาทาค่ะพี่น้องจ๋า น้องอ้อมมาต้มบาทาสุกแล้วค่ะ รอให้มันเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า วันนี้ต้มยำบาทาไก่หม้อบักเอกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เห็ดสองถุงเลยค่ะ เรามีเห็ดช่วงนี้เรากินแต่เห็ดค่ะพี่น้องค่ะ อย่าถามว่าจะกินเนื้อกินสเต็กกินไก่นะคะ ช่วงนี้เราก็จะกินแต่เห็ดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเรามีเห็ดเต็มตู้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ต้องกินเห็ดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันต่อเลยจ้า วันนี้สงสัยน้าไม่ได้ไปเพราะฝนตกนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำบาทาไก่ใส่เห็ดเคยูฮันนะคะ รอมันเดือดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาค่ะ ใครอยู่แถวบ้านน้องอ้อมมากินด้วยกันจ้า พี่น้องจ๋า ของวันก่อนน้องอ้อมก็แจกจ่ายเข้าไปหมดแล้วค่ะ วันนี้ก็ทำแล้วก็แจกเขาอีกค่ะ พี่น้องจ๋า เออ ความสุขเล็กๆที่ได้ทำที่ได้กินที่ได้แจกกิน เพื่อนๆทุกคนก็จะได้กินเหมือนเหมือนกันจ้าพี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้า